อันนี้ก็เป็นพวกไผ่สร้างมนเนาะผูกแถวบ้านผมอันนี้เพิ่งตัดลอตที่สองครับเนี่ยไผ่อันนี้อายุบางที่ที่เขาปลูกมาอยู่ห้าปีเนาะห้าปีไผ่สร้างมนนี่นะครับกอหนึ่งเนี้ยเราจะเอาไว้ขนาดไหนแม้แต่ไม้ไผ่ไไไไสร้างมนเนี่ยอ่ายิ่งลำโตก็จะมีราคาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเนบ้านผมนี่นะนี่สี่สามนิ้วขอให้สี่ขอให้ทำให้ได้ขนาดสีนิ้วขึ้นไปครับราคามันจะได้เนาะเราต้องปลูกคอยสางกอให้อาหารเขาด้วยอย่างเงี้ยครับผม อ่าไผ่สร้างมนอ่าไอเวลาไอแถวสวนแต่ก็ตัดมากองเอาให้ขอให้รถหกล้อเข้าได้รถสิบล้อเข้าได้ครับตัดกองกองไว้ผมก็จะให้รถไปไปขึ้นของเองเนาะอ่าน,นี่นะครับลักษณะของพวกไผ่สร้างมนเนาะพี่ๆคนไหนที่ปลูกแล้วขายไม่ได้นะก็ติดต่อมาเนะเบอร์ผมก็เบอร์ศูนย์แปดเก้าเก้าห้าศูนย์สองหนึ่งสองแปดนะครับแต่วพวกไผ่สร้างมนนี่นะไผ่สร้างมนนี้เอาไปใช้งานอะไร ส่วนมากแล้วก็จะเอาไปใช้ในงานพวกงานโครงสร้างมากกว่าเนาะงานโครงสร้างงานทำพอนิเจอร์เนี่ยทำบ้านทำพอนิเจอร์พวกนี้แหละครับผมทำตะเกียบไม้เสียบลูกชิ้นก็ได้นะแรกๆหมดเลยมันจะเป็นไม้ข้าข้างแต่จะไม้สารพัดประโยชน์นะครับพวกขาสัางหุนพวกนี้เนาะที่เขาเลยต,ตัดมนาะก็ตัดประมาณหกหกหกเมตรสิบเซนนะที่เขาเลยตัดบางครั้งก็แปดเมตรสิบเมตรอย่างเงี้ยแล้วแต่ลูกค้าจะเอาไปนําไปใช้งานเนาะ ไข่ซังหมดนี้ส่วนมากแล้วเขาจะชอบแบบเป็นดินหน่อยเนาะถ้าเป็นหินลูกหลังนี่ลำจะไไม่ค่อยโตนะถ้าผมเวลาปลูกเนี่ยผมจะขอไปขอไปดูดินก่อนแล้วปลูกเป็นเพื่อเชิงเชิงพานิดเนี่ยถ้าปลูกขอให้ลำลำขอให้ได้ขนาดสีนิ้วขึ้นไปเป็นอย่างน้อยนะ,ะถ้าต่ำกว่าสีนิ้วมามันเราผม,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 มก็ขายได้หมดแล้วครับสองนิ้วกว่าผม,ผมก็ใช้สามนิ้วสี่นิ้วผมก็ใช้หมดแล้วครับ บางคนตัดไปเอาเอาไปทําพวกทําบ้านแช่น้ํายาอะไรก็ได้หมดนะครับผมนี่นะครับบางคนก็ไปทําบ้านทนํานั่งร้านทําตกแตก่งทําซุ้มประตูเป็นไม้เนื้อแข็งนะผไทั้งหมดนี่เนาะปลูกเพื่อเชิงพาณิชย์ในการใช้ลำนลักษณะลำต้นเขาก็เป็นอย่างนี้ครับเนะี่ยอันนี้ตัดเกง็งมันไม่เหลืออะไรเลยอันนี้นะครับลักษณะนองเขานี่ครับ นี่นะครับถ้าเป็นหกล้อไซส์ขนาดนี้ก็ใส่ได้ประมาณสามร้อยกว่าลำเองนะไซส์ไซส์เป็ไประมาณนี้นะครับสามร้อยกว่าลำเส่อส่งข้าวผักกางมาใส่ได้แค่เก้าตันนะเก้าตันสมมุติน้าหนักลำแล้วสามสิบโลอย่างเงี้ยก็ใส่ได้แค่สามร้อยเต็มที่แล้วครับผมอ่ารถสิบล,ล้อมันใส่ได้อยู่สิบสี่ตันอย่างเงี้ยก็คูณน,น้ําหนักเข้าไปเนาะพี่พี่ขาบางคนถามว่าใส่ สร้างหมุนได้กี่ลำที่เขาก็ตัดแค่ลำเดียวก็พอนะเนี่ยตัดแค่ลำเดียวแล้วเอาเอาขึ้นช่างกิโลแล้วก็คูณเข้าไปว่ามันมันจะใส่ได้กี่ลำอย่างเงี้ยครับผมแต่พวกไผ่สร้างหมุนนี่นะครับผมโอเคพี่ๆคขไหนอยากจะปลูกอยากจะขายเนาะก็ได้หมดแต่ว่าปลูกเพื่อขายผมก็ขอให้ได้ปริมาณพื้นที่หน่อยนะหรือว่าถ้าบริเวณชุมชนใกล้เคียงปลูกเท่าไหรก็ได้ครับปลูกหนึ่งลำผมก็รับซื้อเนาะหนึ่งลำสองลำสิบลำ คันรถกระบะคันรถหกล้อคันรถสิบ้อ,ก,บอก็ซื้อหมดแล้วครับที่เขาปลูกหรือบ,บางท่านที่ว่าปลูกแล้วไม่ได้ขายก็แจ้งมานะ,ะว่าไม้ไผ่มีอยู่ตรงจุดนี้จุดนี้อย่างเงี้ยภาคเหนือภาคก,กลางภาคอีสา,านภาคใต้เงี้ยได้หมดแล้วครับเหนือภาคใต้ก็จะมีเครือข่ายทางภาคใตนะ้เนาะที่ไปรับซื้ออยู่แล้วครับผมกับพวกไผ่สร้างหมดนี้นะครับ